นี่ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ปืน อัดฉีดของรุ่นยูโรป้านะครับยูโรป้าหนึ่งร้อยสามสิบบาร์นะครับ ระบบปืนจะประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวปืนแล้วก็ก้านปืนนะครับ เป็นสองส่วนในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เราเห็นจุดๆหลายๆจุดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเทาพวกนี้ มันจะมีคุณสมบัติต่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับการหมุนของปืนนะครับหมุนลักษณะแบบนี้ ถ้าเราอยากล็อกให้มันอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเราก็ล็อกด้วยวิธีนี้นะครับเห็นไหมมันจะล็อกเป๊ะมันจะหมุนไม่ได้เลย อ่าจุดที่สองนะครับ มาเป็นตรงนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเราสังเกตดีจะเห็นลูกศรสองตัว เป็นลูกศรน้ำสามขีด เส้นยาวกับลูกน้องลูกลูกศรน้ำสามขีดเส้นเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับแชมพูนะครับ เพื่อเรียกแชมพูในตัวเครื่องออกมานะครับ ส่วนมาที่ปลายปืนนะครับ ตัวนี้ถ้าเราสังเกตเห็นเห็นดีๆจะเห็นเป็นลูกศรน้ำมันบานออกเยอะๆกับบานออกเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นการฟังก์ชันการใช้งานปกติของตัวปืนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองฉีดให้ดูครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ผมจะ กดปืนอ่าเพื่อดู นะครับ อันเนี้ยผมจะหมุนจับสีดำอย่างเดียวนะครับ จับสีดำอย่างเดียว สีดำแบบนี้ฉีดไปก่อน ดูลูกศรนะครับ สังเกตลูกศร อ่า ชี้มาทางนี้มันคือเป็นบานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนมาทางนี้ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะบานออก พอบานออก พอหมุนมาฝั่ง ขวามือ ก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ โอเค ทีนี้วิธีการเรียกน้ำยานะครับ เรียกน้ำยาหรือเรียกแชมพูที่เราเรียกกันนะครับ พอเราใส่ แชมพูในกระบอกในตัวเครื่องเสร็จแล้ว ปิดฝาให้แน่นนะครับ เราจะหมุนตรงนี้เพื่อเรียกน้ำยาอัตโนมัติครับ ดูดูนะครับ พอผมหมุนมาทางนี้จะเป็นการเรียกน้ำยาละ หมุนมาทางซ้ายนะครับ จับสีเทาเราหมุนทางซ้าย อึ๊บ เห็นไหมฮะ น้ำยาก็จะมาแล้ว อันนี้จะเป็นน้ำยาเป็นโฟมนะครับ พอดีผมไม่ได้ใส่โฟมให้มันเลยไม่เป็นฟองให้เห็น นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เรียกโฟมมาแล้ว โฟมเราจะแบบกระจายมากกระจายน้อยแล้วก็หมุนสีดำเบานะฮะ โอเคครับ นี่คือวิธีการใช้ปืนยูโรป้าหนึ่งร้อยสามสิบบาร์ครับ เซตนี้นะครับ ขอบคุณครับ